รุก Channel
สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นักโขกทุกท่านครับต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel วันนี้มาอยู่กับแต้มบุก AI กันเช่นเคยครับ แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ไปศึกษากลยุทธ์ในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับว่าจะเดือดกันแค่ไหนครับ คู่นี้ จะใช้ทรงไหนมาสู้กัน จังหวะนี้แทงเข้าไป กินเลยครับ1แลก2ยังไงก็คุ้ม แล้วมาดูชั้นเชิงหน้าเบี้ย กลางกระดานกัน จังหวะนี้ตามสไตล์ครับไล่ที่ ไต่เม็ดขึ้นไป เดินโคนมารับซะหน่อยครับ ม้าโยงขวาปะทะมาเทียม ทิมริม โอ้โหจังหวะนี้เม็ดยืนสวย ไม่สนครับปูเบี้ยคู่มา เติมโคน เขี่ยริมซะหน่อยครับ AI ว่าไง AI ขัดเบี้ย ปูเบี้ยบ่อพางมาครับจังหวะนี้ ไม่กลัว แทงโคนเลยโอ้โหแทงอย่างนี้แม่ก็ เหนียวนับครับโอ้โหแน่นตึบเลย ดึบหนับครับสำหรับเซนเตอร์ โครงสร้างแบบนี้จะตีกันยังไงเถอะ มา เลือกเก็บขุนปีกขวา โอ้โหแต่ขุน AI นี่ รู้สึกจะมั่นคงครับซ้อนเรือเตรียมซ้อน หมุนม้ามานี่ เดินเรือลองหลังโคน จังหวะนี้ จะทำอะไรครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ AI ถล่มหน้าขุนเลย หายโยกมากดครับโอ้โหจะเจาะเข้าไหมจังหวะนี้โครงสร้างเบี้ยปีกซ้ายของ AI เหนียวเหลือเกิน ไอไม่สนครับกินเข้าไป มาดูช็อตบุกครับ แต้มนี้ โอ้โห จุกแน่ๆเลยสำหรับขุนขาว โดนครับ AI โดนกินไล่ม้า AI บอกไม่สนใจครับ เดินม้าไปแขวนก่อนแล้วกัน กินเลยครับไม่เก็บไว้เป็นเสี้ยนหนามโอ้โหอย่างนี้ แม่ขุนขาว ล่อเป้าเหลือเกินครับผม กินกันเข้าไป รอดไม่รอดครับสถานการณ์นี้ผู้เล่นไปโอเค มาครับเติมเรืออีกลำหนึ่งครับผม เกาะกินเบี้ย เราก็เกาะกินเบี้ยเหมือนกันเอาเส เดินโคนไล่จังหวะนี้ ตัดเลยครับไม่เก็บไว้ให้เป็นเสี้ยนหนามนี่แน่ โอ้โห เจอวิชาครับผม เจอวิชาดูดขุนซะแล้วสำหรับผู้เล่นโอเค โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลครับขุนขาว ร้องเพลงแว่วมาแต่ไกลเลย โดนครับแต้มนี้ ฟาดไปทีหนึ่งสิยังไงยังไงโอ้โห มองซ้ายมองขวาครับ เดินมาตำแหน่งนี้ครับยัง ขอเกาะเบี้ยไว้ก่อนครับรอดไม่รอดขุนขาวโอ้โห AI ครับผมไม่ฟาดเรือด้วยครับผม หมุนม้ามาเกาะเบี้ยโอ้โห ค่อยๆบีบให้ตายไปทีละนิดครับ AI นี่ อำมหิตทารุณ เราใช้ม้ากินด้วยครับ ม้าพร้อมทำงาน เรือพร้อมทำงานครับอย่างนี้ โอ้โหบรรลัยไส้ละขุนขาวบอกต้องรีบหนีครับ โกยเถอะโยมโอ้โหโยมไม่ให้หนีครับผมฟาดหลวงพ่อไปทีหนึ่งลูก โอ้โหดูครับน่าจะต้องมอบตัวได้แล้วครับผมทรงนี้นะ แม่ ตัวใหญ่ไปกองที่ปีกซ้ายหมดเลยครับ มีขุนรับอยู่ตัวเดียว ฟาดไป ช็อตนี้กิน ดูครับมิดขึ้นโอ้โห จะโดนเรือลุกจนทำไง ขุนครับผมมาป้องไว้ก่อน ตัวแต้มนี้เข้าไป เปี้ยงโอ้โหจ่อลุกจนเลยอย่างนี้ไม่ทันครับ ทีเดินไม่น่าทันละสำหรับ หมากขาว ซ้อนเรือครับผูกเรือเพื่อที่จะเอาโคนไปใช้ครับหรือต่อเรือจังหวะนี้แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีครับช็อตนี้โดนฟาดลุกจนด้วย แต้มนี้ไปครับผมโอ้โห ดุเดือดครับสำหรับปีกขวาในกระดานนี้ก็รับชมก็เป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากบุกหมากรุกไทยกันขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และผู้พัฒนาโปรแกรมทุกท่านครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนแท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน